ได้เลย
ก็สิเธอให้น้องใส่หน่อยได้ไหมนะพี่น้องกว่ามือเต็ม TikTok เนี่ย
คุณหมอจับไว้ข้างหน้าเออ
ก็เคยใส่แล้วไงในคลิปนั้นไง
ไม่มันจะต้อง
ใส่แต่ว่าใส่แป๊บเดียวไง
เออใส่แป๊บเดียวให้ใส่ละอู้ยผู้ดีได้ล่ะหนาน้อยอยู่ได้ล่ะมอด
ได้บอพี่น้อง
เห็นไหมคุณหมอ <laughs> หมอวินน่ารักปะนะ
ก็น่ารักอยู่เดี๋ยวล่ะ
โอ้ยอยากเห็นดังปะนะอยากเห็นดังมาเลยพี่น้องเอาสิมู่เจ้าบ่ต้องไปถามหาส่วนหลอกส่วนหลอกเจ้าบอกว่าเป็น
ได้ไหม
เอฟ ซี บอลโนเป็น เอฟ ซี หมอกรวินน่ะเขาก็รถให้อยู่แล้วขอเอารถมาเลยเราบอกว่าใน TikTok ในไลน์น่ะเขาบอกว่ารถวางสิ
เอาหน่ารักพี่ได้เราจ้ะ
คุณหมอเวลายิ้มมีเสน่ห์เด้อจ้าอย่าแกล้งหมอปะนะเป็นบ่
น่ารักมาก
โอ้ยเป็นมีมได้ล่ะ
ในติ๊กต็อกไปแต่หักแห้ง
เออบังเด้อ ว่ามือใส่ไปเห็นงานกูไม่อยากแต่งหญิงระบอหนู คือตัวละวันนะ
ก็แน่แน่ละเนาะ
เออ
ก็อยากงามเนาะ
จบ
นั่นแหละพี่น้อง
วีวี
หมอเราก็เป็นคนบ้านๆเขานี่แหละเราไม่ได้มีมาดมีหยังดอกเพื่อได้เห็นอย่างเราก็ไปทักทายได้พี่น้อง
ดีใจนะครับวีน้องมาทักทายแบบว่า
ใช่แกก็เป็นคนบ้านๆเหมือนเรานี่แหละ
วันนั้น วันนั้นอยู่สนามบินมีมีคนหนึ่งอ่ะเขามองหน้าเอ๊ะ
เออ
ก็ไม่รู้เขามองอะไรแต่เราก็เลยยิ้มให้เนาะแบบว่าเขาว่าหนูติดตามคุณหมออยู่ค่ะก็เลยแบบเฮ้ยมีคนรู้จักเราด้วย ดีใจมากนะครับ
TikTok หมอกรวินช่วยเคาะหน้าจอให้คุณหมอหน่อยนะครับแล้วดีใจแล้วตื่นเต้นเราไม่เคยไลฟ์เทียอุ้ยหมอฉันก็ไม่เคยไลฟ์นะเจ็ดร้อยกว่าแล้วในนี้
ชลบุรีเห็นแวบๆมีไหมครับ
ชนอ่าชลบุรีจะมีเป็นของรณพ
กรวินก็มี
ี กรวินอยู่พัทยาต้องบอกแบบนี้เพราะว่าใน
อยู่พัทยาแล้วก็ระยอง
มีอมตะบ่อวินศรีราชาอย่างอีกวะ บ่อวินอมตะศรีราชา
อืม
ระยองพัทยาพี่น้องทุกหาสิบกิโลจะมีนี่แหละในเครือนะครับผม คุณหมอน่ารักจังค่ะยังอยากใส่นางเห็นผมเหมือนแต่งวิวีย่ำใดล่ะ
ใน
นั่ง
ใน TikTok อะดูน่ารักมากเลย แต่ในนี้ดูน่ากลัวนะ Facebook
เออ พี่น้องเอา Facebook หน้าโซเดอร์ข่อยบ่ได้ใส่แอปใส่หยังเด้อ
มีผมด้วย
พี่น้องครับเบิ่งอันเพิ่นอยากใส่วิกได้โดนแล้วเธอให้ฉันใส่ด้วยหน่อยพะนะพี่น้องอยากใส่วิกด้วยบ่นี่อยากงามอยากหยัง หมอกรวินกับผมเลิกกันสามครั้งข่อยจะบอกให้เลยข่อยไปเซอร์ไพรส์เราอยู่เชียงใหม่ข่อยเจอเราเซอร์ไพรส์ข่อยคือน้อง ปรบมือ
เอาเบาเบาเรื่องนี้กันดู
ไม่อยากบอกดอก
อันนิดนึงนิดนึง
มันช้ำไม่อยากบอกดอก
ก็คือนางอ่ะ เลิกกันเพราะว่าอะไรนี่แหละแล้วนางเป็นคนผิดด้วยนะนางเป็นคนนางเป็นคนมาหาเรื่องก่อนแล้วนางก็เป็นคนผิดด้วยถ้าจำไม่ผิด
แล้วเธอก็เลยส่งตั๋วเครื่องบินให้ให้เด็กเธอจ้า
แล้วคราวเนี้ย แล้วนางก็
ไปหาอยู่เชียงใหม่จ้า
ไม่ใช่ แล้วนางก็แบบว่าไม่คุยกันแบบไม่คุยเป็นครั้งที่ไม่คุยกันนานที่สุดละเป็นเดือน
อย่ามาใช้ว่าฉันผิด ฉันเธอน่ะไล่ฉันอยู่หาดใหญ่แล้วเปิดสาขาหาดใหญ่เธอจะไล่ฉันประจำเลยว่าเธอทำไมไม่ดูสาขาหาดใหญ่หน่อย เฮ้าน่ะมีอันรหัสเฟซเพลินพี่น้องขอเห็นคุยกันคิดถึงจังเลยครับจะผ่าตัดแล้วนน
ไม่มีหรอกจ้าไม่มี
ป๊าด เอ้ย
ตอนไหน
ไม่บอกซื้อบ่ล่ะ
ไม่มีหรอกแล้วคราวนี้
เพื่อนกูบอกซื้อบอ
แล้วก็ก็ทะเลาะกันแล้วก็ไม่คุยกันเป็นเดือนแล้วนางก็จะมาขอเลิกคราวเนี้ยนางก็แบบขอเลิกขอเลิกเช้าเลิกเย็นเลิกบ่าย
ขอเลิกกันเนาะ
ก็เลยแบบว่า ให้โอกาสครั้งเนี้ยครั้งสุดท้ายถ้าไม่ดีกันนะ ก็เลิกเลิกก็เลิกคราวนี้นางก็ว่าก็เลิกอันนี้ก็วางแผนไว้แล้วโอเคถ้าครั้งเนี้ยมันเลิกอีกนะ
มึงเลยเฝ้าส่งตัวกินให้เด็กหน่อยมึงสันเถาะให้โนตจองให้สันเถาะ
ฉัน ฉันจะไม่รอแล้วนะ
พนักงานรู้เรื่องหมดทุกอย่างค่ะพนักงานพูดไม่ได้ค่ะ พนักงานไม่ได้บอกว่าสงสารบอสจังสงสารบอสจัง
แล้วไงต่อแล้วคราวเนี้ย
ว่าหรอก
นางก็เลยสำนึกผิดคราวเนี้ย
<laughs>
นางก็เลยสำนึกผิดนางก็ไปเซอร์ไพรส์อยู่หน้าอยู่หน้าสนามบินถือดอกไม้ไปด้วยเด้ดอกลิลลี่สีขาวน่ะ นางไปเซอร์ไพรส์อยู่หน้าสนามบินแต่แต่
หมดที่ล่ะ
ด้วยความ ด้วยความ
ล้าน
ด้วยความ
ด้วยความร่านค่ะ
ด้วยความรอของเราอะเนาะเราก็
ด้วยความรอ
นัดนัดน้องไว้แล้วที่โรงแรมให้น้องแบบเปิดโรงแรมแบบ นิมมานอะตรงนิมมานโรงแรมอะไรนะ
ฮัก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 นิมมาน
ไม่ใช่โรง
ฮักนิมมาน
อยู่ตรงหัวมุมเลยอะ
อันนี้ฉันไม่รู้
ของของอิชิตันอะ
แปดร้อยคน
อ๋อโอเคโอเค
ยูนิมมานอ่า
เออยูนิมมาน
โรงแรมแพงปวดปวดดิจะคล้องกับว่ากล้าไปพักเด้แต่อันนี้เราก็ต้องสวิตนิดนึงอะไรอย่างนี้
<laughs> เดี๋ยวมึงเจอกู
ก็ น้องคนเนี้ยก็ไปรออยู่ที่โรงแรม
อืม
แล้วแล้วสาวเนี้ยนางก็แบบถือดอกไม้มาเซอร์ไพรส์ฉันก็ว่าเอาไงดี จริงๆก็คือไม่ได้อยากเลิกกับเขานะแต่เขาเป็นคนเลิกก่อนไง ก็แบบว่าตายแล้ว ทำยังไงดีก็แบบว่าก็เลยบอกนางว่าไปรอที่คอนโดเดี๋ยวตามไปนางก็บอกว่าเธอนัดใครไว้หรือเปล่านั่นนี่นู่นก็บอกว่าไม่ได้นัด
อืม
แล้วนางก็สามารถเช็คได้ด้วยว่าตอนนั้นเราอยู่ไหนก็ไม่รู้มันเช็คยังไง
เอ้าฉันก็ไปส่องสิฉันมีหมดมาข้อความเนาะเอาอีหานี่มาบินอีหานี่ถ่ายรูปกับสนามบินอี ไม่ไม่รู้
แล้วก็เลยบอกน้องว่าเออ
เด็กมันก็อยากอวดไง
ก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับไม่ได้ทำอะไรก็บอกว่าพอดีแฟนพี่อ่ะมาขอคืนดี
อื
พี่อ่ะต้อง
ม
ต้องไปเคลียร์กับเขาอืม
ฉันบอกให้เธอเอาเงินให้เขาด้วยสองหมื่นแต่เธอให้หมื่นเดียวค่ะ
สุดท้ายก็ต้องเลือกแฟนอยู่ดีเนาะเพราะว่า
เด็กมึงดูนี่เต็มเลยโอ้
ไม่มีจ้า
มึงอย่ามากูศูนย์กิ๊กมึงเนี่ยดูเต็มเลย
ไม่มีจ้า ทำไมเธอไม่พูดถึงความแบบ ความอันนี้เธอบ้างเธอก็ใช่ว่าจะขาวหรอกฉันว่าเธอก็
ฉันเป็นคนดีมาก ฉันเทาเบาๆแต่เธอน่ะออกดำ
เทาออกดำ ไม่ค่ะเธอก็
เธอพูดความจริงหมอเธอรู้จักนิสัยฉันอยู่แล้ว
ถ้าเฉด ถ้าเฉดสีเธอก็ไม่ได้ขาวจ้ะ
เธอรู้จักนิสัยฉันอยู่แล้วหมออยู่จนหูเหมือนอะไรที่ว่าทำหมออยู่จ้ะนี่หมออยู่แล้วเบิงอยู่นี่
อืม หมอยุเป็นพยานนะ
แล้วว่าเชื่อพี่โน้ต
พี่กำกุมความลับหมอยุเยอะอยู่นะ
ฉันกุมความลับเยอะกว่า พี่น้อง มันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วมันก็เป็นสีสันของชีวิตมันก็มีบ้างแหละชีวิตคู่เนาะขนาดเลขาสาวข่อยไม่เห็นหน้าจะเทีย
อืม
โอ้ย
เทียงกันนะก็อุ้ยอุ้ยกูสวน
คือกันเลยคุณหมอ
อืม
พอฉันพูดเสร็จรู้ไหมโพสว่าไงชีวิตหนูก็เหมือนบอสแหละค่ะชีวิตกูไม่เหมือนมึง มึงมันต้องผัวเก่าจากเฮียเนี่ยโพสโสดโพสหยังแล้วให้เขาอุ้ย
โอ้ยมันเป็นคอนเทนต์
ไม่เป็นคอนเทนต์ของสันดานเป็นยังสันอีมอส กูศูนย์
อ่าไปกันต่อเลยค่ะอุ้ยเก้าร้อยจะพันแล้วนี่
บ่รู้ล่ะบ่ได้บ่เรื่องล่ะบัดนี้กูศูนย์ขึ้นมาแล้วบ่เรื่องนี้ กูศูนย์
มันเป็นอดีตนะครับ อันนี้คือแบบว่าพูดตลกตลกเฉยๆ เพราะว่า
แล้วมีแต่ความสวยพี่น้องบอกเรื่องของเรานี่คนบอกว่า
ไม่จริง ๆ นางอ่ะมีเยอะแต่แค่นางอ่ะเป็นคนที่แบบ คือเราอ่ะเป็นคนแบบไม่ทันโลกไง จับบ่ได้นั่งสินั่งเป็นคนลื่นไหลอ่ะไหมคือขันจับบ่ได้ค่าหนังค่าเขานั่งสินั่ง
เอาจี จี พี เอส บอกเรื่อง จี พี เอส เนี่ยรถเธอไปจอดอยู่โรงแรมใส่ฉัน จำได้บ่รถเธอไปโทรไปด่าโรงแรมแม่ตะกี้แม่จำได้บ่ไปขโมยลูกค้าทำไม
อีหลีบอก
ตอนไหน
เอาจำได้ไหมบัวทิพย์แหม บัวทิพย์แหมที่
จำไม่ได้แล้ว
อยากหัวคิดแล้ว
ที่ที่ฉันอัน ที่ฉันโทรว่า อันขอสายห้องนี้ห้องนี้อย่างเงี้ยเขาเลยอ๋อเดี๋ยวสักครู่เขาได้ต่อสายเธอเราฉันถามว่ามึงทำโรงแรม เออเธอก็แบบเราเนี่ยเธอ
ไปด่าโรงแรมอีหลีเหรอ
เธอก็เลยไปด่ารีจบฉันโรงแรมแหมทำไมให้ข้อมูลลูกค้าอย่างเงี้ยลงมาด่าเขา
อันนี้ลืมไปแล้วนะครับ อันนี้จำไม่ได้ละ
ฉันมาอยู่นี่ แต่โลกเอพี่น้องเด้อ
คือนั่งอ่ะ คือนั่งน่ะ จะแบบ นั่งจะลื่นไหมคันเขาจับบ่ได้ค่าหนังค่าเขานั่งสิบ่ยอมรับเลยเด้
เอาฉันมีเคยจับได้ด้วยเหรอฉันไม่มีนะ
อ่า นางจะเป็นคนแบบว่า พอเราเริ่มจะจับได้นางก็จะเอาเสียงข่ม